ถ้าเกิดสมมุติอ่ะไม่อยากเหนื่อยออกกำลังกาย แล้วก็คุมอาหารยังไม่ได้นะ นี่เลยค่ะ สารอาหารตัวนี้เลยที่เอาไปช่วยได้นะคะ
ค่ะ
ในการที่เราจะฟิตหุ่นนะคะ หรือว่าเราต้องการเหมือนควบคุมแคลอรี่นะคะโดยที่เรายังแบบยังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยอะไรกี่แคลอันนี้ไม่ต้องเสียเวลาคำนวณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ง่ายมากเพราะเขาคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ แล้วก็จะบอกเลยหลายคนแบบว่ายุ่งมากข้าวยังไม่มีเวลากินทำให้พลเป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะได้เยอะนะคะ อันนี้เลยตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับคนที่ยุ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันทดแทนอาหารได้เลยนะคะไม่ใช่เอาไปแค่เสริมนะคะมีวิตามินเกลือแร่ครบหมดเลยนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่การกิน shake 1แก้วนะคะ เราจะ save ตัวแคลอรี่ไปได้ 500-600 แคลเลย ตัดแคลต่อวันได้
ใช่
500-600 แคลเลยนะ
ค่ะ
แล้ว shake แก้วหนึ่งนะคะ เท่ากับการทานอาหาร 1 มื้อเลย
ใช่ค่ะ
โดยที่สารอาหารครบแล้วก็แคลอรี่ไม่ถึงด้วย
ค่ะ
3 รสยอดฮิตของเรามีรสอะไรคะ
คือช็อกโกแลตนะคะ อันนี้ลาเต้แบบไม่มีคาเฟอีนนะคะ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะสตรอเบอรี่นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีโปรด้วยนะคะ ซื้อ shake สตรอเบอรี่คู่กับ shake รสใดก็ได้นะคะ เราจะแถมแก้ว shake สีม่วงสวยมาก
สวยแล้วก็ส่งฟรีด้วย เห็น member เห็นบอกทำไมอันนี้สวยจังเลยอยากได้จุงนะคะ แต่จริงๆเรามี6รสนะ อันนี้คือยอดฮิตแค่นั้นเองนะคะ
ยอดฮิตใช่ค่ะ ถ้าใครสนใจโปรนี้นะคะ รีบทักมาเพราะว่าของแถมมีจำนวนจำกัดนะคะซื้อทั้งทีก็ต้องมีของแถมนะคะ
ค่ะ